จากอีหยัง
ฮัลโหลโลสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้
กิน โอ้ กินแหละ
พามากินลาบ
หาปิ้งจีนเจ้าจะได้นี่
ลาบครับ ลาบ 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 ลาบลาบ
โอ้ยลาย เออ
ลาบซีนแซ่บๆลาบซีนแซ่บๆลาบซีนแซ่บๆครับ
ไหน
ข้าวผัดบ่ฮ้อน
มีข้าวกับบุญละ
ลาบแซ่บๆแล้วก็มีข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีน ว่าขนมจีนเนาะขนมจีนน้ำยาที่ไทยเขาเรียก
ดีเลยพอ
ขนมจีนน้ำยา กะทิเนาะของกะทิ อันนี้ก็ มันครับ โอ้มันตึกเนาแล้วมันเนี่ย
กินไปกิน
มันตึกเนาแล้ว ลาบเนี่ยโอ้โหหอมข้าวคั่ว ยอดเลยครับ
มีครัวไก่ด้วย
จืนไข่ซะ เพื่อนๆคนใดเคยเห็น จืนไข่ใส่หม้อสเต็ก สุดยอดเลยครับขึ้นมามันจะเป็นคันคูคันคูคันคูเงี้ยงเงี้ยงให้มันเต็มเลย เงี้ยงให้มันเต็มเต็ม
ขายยาได้สิบสิบ
ให้มันสวยๆครับเดี๋ยว
ได้ละ
จะเงี้ยให้มันเต็มอันนี้เลยเออเออเออเนียงน้ำไปให้มันเป็นเป็นเป็นไข่เลย เป็นขนมเค้กเลยนะโอ้โห ยอดใส่น้ำมันเยอะโพด มันบ่ติด บ่ติดดอกต้องเคลียร์หม้ออันนี้มันจะบ่ติด
อืม มันน่าเขาเจ้าเอิ้นว่ามั่วเกียนสติ๊กเนาะ
หม้อสเต็กมัน
เทฟลอน
จะไม่ติดครับโอ้โห ยอดครับดูครับเพื่อน
สวยว่ะ
นี่ขายพูดได้เดียวว่าเจียนสติ๊ก
สวยดี
ๆน่าอร่อยครับอืม
เลยก็บ่ติด
น่าอร่อยครับอีนี่บ่จำเป็นใส่น้ำมันก็ได้แต่เคลือบเคลือบหน่อยหนึ่ง
อืม
ทางนี้ก็
ผ่าเอาได้มันมา
จัดการ
ผ่าเอา
โอ้คุณปิ๊บก็มานี่คุณปิ๊บก็มาครับ เสียปิ๊บนะครับเนี่ย
นะอยู่ไปเที่ยวอะไรมันเลย
เสียปิ๊บก็มา อันนี้แคมป์คนงานอันนี้แคมป์ของเราเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
แคมป์ของเราปุ๊บ มีแคมป์มีเพลงมีกีตาร์ มีอะไรหลายอย่างครับเพื่อนๆ
ที่ยังไง
นี่ครับ ตู้เย็นเยอะมากเลยนะครับแต่ใช้งานไม่ได้ <laughs> ตู้เย็น มันก็หลายหน่วยแต่ว่าใช้งานบ่ได้ อุปกรณ์ทำงานของเรา คนทำงานต่างๆน้ำกินเนาะ ว้าว นี่จีนไข่ใกล้สิสำเร็จแล้ว
เอาถ้วยใส่แก้วมาเนี่ย
มีผักเนาะผักบ่ใส่ตู้เย็นก็ได้บ่เหี่ยว นี่ก็
ใส่จาน
กำลังปลูกพวก
จาน
อ้อย
ได้ด้วย
อ้อยนี่ขิง เฮือนครัวครับนี่เฮือนครัว แล้วก็ปลูก ผักบัวครับผักบัว หอมบัวครับ อันนั้นกระเทียมอันนี้หอมบัวตัวนี้ปลูกอัน ปลูก ปลูกรุนนะครับ ตัวนี้ปลูกก่อน ก็จะได้กินแล้ว เดี๋ยวถ้าให้มันแตกหัวก่อน อันนี้ผักอะไรไม่รู้ครับกำลังเพาะได้หลายวันนะครับ สี่ห้าวันไม่ขึ้นเลยขึ้นต้นเดียว อันนี้พอพอขึ้นอยู่ ตัวนี้เยอะอยู่ครับแต่ไม่ไม่แน่ใจว่ามันคือต้นอะไรพวกผักซีหอมป้อม ผักซีลาวอะไรนี่แหละครับ แล้วก็ ดอกดาวเรืองครับ นิดนึง นี่ก็ตู้เย็นนี่ครับ ใส่ไม่ได้ครับตู้เย็นเสีย นี่เป็น โซลาร์เซลล์นะครับใส่โซลาร์เซลล์ ผักหญ้าอะไรก็ก็ก็เก็บเอาที่นี่นะครับ ผักหญ้าอะไรก็ เก็บเอาไป นี่ครับรอบรอบ อากาศค่อนข้างดีนะครับ ไม่ร้อนไม่หนาววันนี้อากาศค่อนข้างดี ซื้อเต้าหู้มากินครับ นี่ใครเอา ขนถ้วยเลขอะไรมาไม่รู้ เต้าหู้ นี่ก็ นี่ครับ โอ้โหเสร็จแล้วครับ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ลงมือเลย
ของเจ้า
ย่างตับย่างเนื้ออะไรครบ ที่เรา คุณปิ๊บไปไหนโอ้ เดี๋ยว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 เอาตังค์ โอ้ย ขึ้น มา เร็ว
มาเอาถุงกับ
มาขึ้นมาเร็วเร็วมามา เอาขึ้นทำไม เนี่ยเฮ้ยไอ้เชอคุณปิ๊บขึ้นแล้ว ครับ ไปครับ โอเคครับพอเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะทานข้าวก่อนเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สบายดี